ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับไว้ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปที่3แล้วนะฮะ ของงวดวันที่2พฤษภาคม2567นะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะอีกครั้งหนึ่งฮะอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นในส่วนของเจาะหา2ตัวบนตรงๆนะฮะ ก็คือช่วงนี้เราจะเจาะเฉพาะหาในส่วนของ2ตัวบนเป็นหลักก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ2ตัวล่างนะฮะ วันนี้เราก็จะมีอีกหนึ่งสูตรนะครับเพื่อว่าจะมาคัดหาในส่วนของตัวเลข25ไปคัดจากเลข25ชุดตรงๆนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูในส่วนของ เนื้อหาของสูตรนะครับก็ขออ่านคำเตือนนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะให้ FC ลองมาดูในส่วนของสูตรนี้นะฮะก็เป็นสูตรเขาเรียกว่า สูตรเด่นแล้วกันนะฮะสูตรเด่นบน5ตัวนะครับ ประโยชน์ของเขานะฮะก็ผมว่าการเดินของเขาค่อนข้างจะเสถียรนะฮะก็เลยจะยกในส่วนของสูตรนี้นะครับนำมาใช้งานนะครับเพื่อในการ จับหากับในส่วนของชุด25ตัวตรงๆนะครับทั้งหมด3สูตรนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองไล่คลิปดูนะครับผมจะทำเป็นแบบเหมือนซีรีส์นะฮะ ก็คือ ค่อยๆทำให้กับ FC ดูเป็นคลิปเป็นคลิปไปเลยนะฮะอย่างคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ลงทั้งหมด25ตัวตรงๆนะครับให้ทั้งหมด3สูตรเลยนะฮะก็คือ3สูตรนี้นะครับ เมื่อนำมาประกบกันเราก็จะได้ในส่วนของเลขเด่นบน6ตัวนะฮะ6ตัวเลยนะแต่ว่าในส่วนของตัวเนี้ยเรายังไม่ได้คัดหานะแล้วก็ตัวกันอีก3ตัว วันนี้เราจะมาคัดหาโดยการใช้ในส่วนของเด่นบน5ตัวสูตรนี้แหละฮะมาลอง มาจับดูนะฮะ สูตรนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสูตรที่คิดไม่ยากครับคิดง่ายๆนะแต่ว่าถ้าเราลองไปดูสถิติการเดินของเขานะค่อนข้างจะนิ่งนะฮะแล้วก็เดินดีนะครับ ผมก็จะทำตัวอย่างให้ประมาณสักกี่งวดเดี๋ยวเราดู2 4 6 8 10 12 14งวดแล้วกันนะครับ14งวดในส่วนของสูตรนี้นะครับเราใช้ก็คือเราใช้หลักแสนนะครับยกมาวางก่อน แล้วก็บวก-1นะครับแล้วก็เดินหน้า3แต้มนะครับอย่างตัวนี้ก็คือ7นะครับ-1เป็น6เดินหน้าก็เป็น8แล้วก็เป็น9แล้วก็เป็น0นะครับ เราจะใช้เพียงแค่5ตำแหน่งนะครับในส่วนของเด่นบนนะ อย่างสูตรนี้นะครับก็ได้6 7 8 9 0นะครับผลรางวัล2ตัวบนออกไปที่4 6นะก็เข้ามาในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะฮะ เดี๋ยวปรับให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ FC จะได้เห็นชัดขึ้นนะฮะ อย่างอันนี้นะครับยกแสนมาวางนะฮะแสนก็คือ-1นะครับเหลือ8เดินหน้า3ครับ9ก็เป็น012นะฮะ012ผลรางวัลออกมาที่51นะครับก็เข้ามาที่หลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะหาแค่10หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะ จะหาในส่วนของเลขเด่นหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะฮะอย่างงวดนี้นะครับก็ได้90ก็เข้ามา2ตัวบนเลยนะฮะอันนี้เข้า7นะครับเข้ามาในหลักหน่วยอันนี้ได้5นะครับออกหลัก10ออกก็คือ57นะฮะอันนี้4ก็ออกเลขเบิ้ลนะครับ44งวดนี้นะครับได้79ก็มาทั้ง2ตัวเลยครับอันนี้งวดนี้ได้3นะครับก็ออกไปที่63นะครับ อันนี้59ก็มา2ตัวเลยครับออก95อันนี้เลข0นะฮะก็ออกไปที่03ก็คือมาในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับอันนี้ก็2นะฮะออกไปที่26อันนี้81ก็มาทั้ง2ตัวนะฮะ ซึ่งเราจะสังเกตดูว่าบางครั้งก็มาตัวเดียวและบางครั้งเขามีโอกาสมาได้ถึง2ตัวเลยนะฮะในส่วนของตำแหน่งของหลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะฮะอย่างงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุด ที่เพิ่งที่ผ่านมานะฮะ หลักแสนคือเลข8ใช่ไหมฮะยก8มาวาง-1เป็น7เดินหน้า3แต้มก็คือ901นะ ผลรางวัลออกไปที่98อันนี้เขาติดมา2ตัวเลยครับออกไปที่89นะฮะเนี่ย98 89ก็เข้าเลขเด่น2ตัวเลยนะ อันนี้งวดนี้เข้ามา2อันนี้มา2อันนี้มา1มา1มา2มา1จะสลับกันไปนะงวดนี้จะมาแค่ตัวเดียวหรือเปล่านะอย่างงวดล่าเรามาดูงวดล่าสุดเลยนะงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ หลักแสนคือ9นะครับเรายก9มาวางนะ-1เป็น8เดินหน้า3แต้มคือ9ก็คือ012นะ เลขเด่นงวดนี้นะฮะงวดวันที่2พฤษภานะครับก็คือ2ตัวบนนะครับต้องเห็นแน่นอนฮะต้องมีติดในส่วน5ตัวนี้แน่นอนนะ ก็คือ89012นะฮะ ท่านดูอาจจะดูว่าตัวเลขเขาเยอะไปนะบางครั้งอยากจะได้เลขเด่น บนตัวเดียวเด่นบน2ตัว3ตัวอย่างเงี้ย ในส่วนของสูตรนี้นะครับก็คือ5ตัวอาจจะดูเยอะแต่ว่าผมมีในส่วนของตัวจับอยู่แล้วนะครับผมก็เลยใช้ในแบบ5ตัวได้นะเพราะว่าผมมีในส่วนของชุด25ตัวตรงๆเป็นตัวจับอยู่แล้วนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของเด่นบน5ตัวสูตรนี้นะครับ เลขเขาเยอะข้อดีของเลขเยอะก็คือเขาจะเดินเสถียรนะ จะเดินเสถียรก็ค่อนข้างเข้ายาวนะถ้าลอง FC ลองไปคิดย้อนหลังดูได้นะในส่วนของสูตรนี้นะ เมื่อเราได้ในส่วนของ เลขเด่นของงวดวันที่2พฤษภาแล้วนะก็คือ89012เรามั่นใจแล้วว่าในส่วน5ตัวนี้ต้องติดในส่วนของ2ตัวบนแน่ๆนะ เราก็จะมาจับในส่วนของชุดนี้นะฮะชุดนี้ถ้าใคร FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่เข้าใจว่ามาที่มายังไงฮะ FC ลองย้อนไปดูในส่วนของคลิปที่1แล้วก็คลิปที่2ของงวดวันที่2พฤษภานะครับก็จะเข้าใจนะครับเพราะว่าผมจะทำมา เป็นคลิปเป็นคลิปก็คือไล่มาเลยนะครับคลิปที่1ก็คือผมนำในส่วนของ25ชุดตรงๆสูตรที่1สูตรที่2นำเสนอให้กับ FC นะฮะส่วนในส่วนของคลิปที่2นะครับผมจะนำในส่วนของ25ชุดตรงๆสูตรที่3อีก1สูตรนะครับเมื่อเรามารวมกันทั้งหมด3สูตรนะครับแล้วก็จับหาเลขที่เขาชนกัน ทั้งหมด3สูตรเลยนะฮะ นี่ครับเลขที่เขาชนกันทั้งหมด3สูตรเลยก็คือได้ทั้งหมด6ตัวนะครับก็คือ76 77 87 86 70 80และเลขกันนะฮะเลขที่เขาชนกันเพียงแค่2ตัวนะฮะ2สูตรนะครับโทษทีนะครับ2สูตรก็คือสูตรที่1สูตรที่2ชนกัน2ครั้งแล้วก็สูตรที่1ชนกับสูตรที่3 1ครั้งนะฮะเลขชนกันก็คือได้ เลขกันนะฮะก็คือ97 98แล้วก็06นะฮะเรามาดูในส่วนของเลขเด่นนะครับเลขเด่นงวดนี้2ตัวบนนะครับเด่น8นะครับเด่น8มี8นะฮะ8แล้วก็จะวงในส่วนของเลข8นี้ไว้ก่อนนะ เลข8นะครับเราก็จะวงในส่วนตัวนี้แสดงว่าตัวนี้เด่นแล้วฮะ มี8เห็นไหมครับ8ตัวนี้นะฮะตัวนี้แล้วก็8ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลข8เหมือนกัน เราติ๊กไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเลข9นะครับเลข9ตัวเด่นไม่มีเลข9เลยครับเลข9ก็จะไปเข้าในส่วนของเลขรอง1ตัว แล้วก็เลข0นะครับเลข0ก็ตัวนี้นะฮะ เลข1นะครับเลข1ไม่มีนะฮะแล้วก็เลข2เลข2ในส่วนของสูตรนี้ก็ไม่มีนะฮะ งวดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุป คร่าวๆของคลิปนี้นะครับก็คือ ในส่วนของเลขเด่นก็จะเหลือเพียงแค่4ตัวนะครับก็คือ86 70 80แล้วก็87นะครับส่วนตัวกันติดมาทั้ง3ตัวเลยครับคือ97 98แล้วก็06นะครับ เมื่อคัดออกมาแล้วก็จะเหลือเลขเด่นเพียงแค่4ตัวนะครับแล้วก็เลขกัน3ตัวนะครับ เรา รอไปติดตามในส่วนของคลิปหน้าดูนะครับคลิปหน้าผมจะลองนำในส่วนของ สูตรปักหลัก10นะครับอย่างเดียวเลยนะฮะมาจับลองคัดหาอีกทีหนึ่งครับเราก็จะเห็นแล้วว่าในส่วนของ2ตัวบน ตรงๆงวดนี้น่าจะทิศทางไป น่าจะออกในแนว ทิศทางตัวเลขไหนนะฮะ ก็คอยติดตามชมในส่วนของคลิปหน้านะครับคลิปนี้นะครับก็นำในส่วนของ เลขเด่น5ตัวเดินดีนะฮะก็ต้องย้ำว่าเดินดีนิดนึงนะว่า FC ลองไปคิดย้อนหลังดูได้นะครับสถิติสูตรนี้นะครับตัวเลขเขาอาจจะเยอะนะฮะแต่ว่า เขาเดินดีนะครับก็เลยนำมาเสนอให้กับ FC แล้วก็นำมาใช้งานจริงนะครับเพื่อจับประกบในส่วนของชุด25ตัวตรงๆนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ งวดนี้คลิปนี้นะครับเด่นเลขเด่นนะครับก็คือ86 87 80แล้วก็87นะครับตัวรองได้97 98แล้วก็06ในส่วนของ2ตัวบนเท่านั้นนะฮะไม่เกี่ยวกับ2ตัวล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ งวดนี้ก็ ลงคลิปช้านิดนึงนะครับก็ขอโทษขออภัย FC แล้วกันนะฮะสำหรับในส่วนของคลิปงวดหน้าก็จะพยายามจะทำคลิปให้เยอะขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะฮะ ก็ไว้พบกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้านะครับผมจะนำในส่วนของ ชุดปักหลัก10มานำเสนอให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับในสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ